พบกับผม Toze Channel กับรายการเล่นเพลงเก่านะครับกับเพลงนี้ครับทนทนเอาหน่อยของนูโวร้องโดยก้องสหรัฐสังคปีชาครับ ตัวหลักของเพลงนี้คนที่ร้องเป็นคนแบบตัวเอกของเพลงนี้ โอ้ถอดแว่นเหมือนเดิมครับไม่ไหวครับใส่แว่นดำดีกว่า มา ทนทนไปก็แล้วกัน ทนทนไปนะดีแล้ว ทนทนไปก็คงแจ๋ว ทนทนทนเอาหน่อยแล้วกัน หงุดหงิดก็เป็นบางครั้งซ้ำยังอ่อนไหวอิดออดก็มีพอใช้เพี้ยนไปก็บ่อยบทบาทที่ทำตัวร้ายก็มีไม่น้อยทนทนเอาหน่อยแล้วกัน ตลกกวนชวนหัวเพลอตัวไม่ยังเอะอะไปบางครั้งเสียงดังก็บ่อยอยู่อยู่ก็มีโมโหก็ยังต้องถอยทนทนเอาหน่อยแล้วกัน แต่ก็ยังมีดีตักเตือนทุกทีก็ฟังจะยิ้มทุกครั้งแม่มันยังขัดใจอาจจะทำลองดีที่จริงไม่มีอะไรถ้าเธอดูไปก็จะรู้ดีไม่ดีให้เธอทนทนเอาหน่อยแต่รักไม่ก่อยอันนี้ต้องคอยมาเฝ้าดู ก็อยากให้เธอดูดูไปก่อนให้ครบทุกตอนให้เห็นแน่นอนก็จะรู้ ทนทนไปก่อนแล้วกัน แต่ดีแล้ว ทนทนไปก็คงแจ๋ว ทนทนทนเอาหน่อยและกัน ประกาศตัวเอาไว้ให้เธอได้รู้ก็อาจดังหนวกหูมากเกินไปหน่อยถ้าหากเธอยังรักแล้วเธออย่าถอยทนทนเอาหน่อยแล้วกัน แต่ก็ยังมีดีตักเตือนทุกทีก็ฟังจะยิ้มทุกครั้งแม่มันยังขัดใจอาจจะทำลองดีที่จริงไม่มีอะไรถ้าเธอดูไปก็จะรู้ดีไม่ดีให้เธอทนทนเอาหน่อยแต่รักไม่กล่อยอันนี้ต้องคอยมาเฝ้าดู ก็อยากให้เธอดูดูไปก่อนให้ครบทุกตอนให้เห็นแน่นอนก็จะรู้ แต่ก็ยังมีดีตักเตือนทุกทีก็ฟังจะยิ้มทุกครั้งแม้มันยังขัดใจอาจจะทำลองดีที่จริงไม่มีอะไรถ้าเธอดูไปก็จะรู้ดีไม่ดีให้เธอทนทนเอาหน่อยแต่รักไม่กร่อยอันนี้ต้องคอยมาเฝ้าดู ก็อยากให้เธอดูดูไปก่อนให้ครบทุกตอนให้เห็นแน่นอนก็จะรู้ ทนทนทนเอาหน่อยแต่รักไม่กร่อยอันนี้ต้องคอยมาเฝ้าดู ก็อยากให้เธอดูดูไปก่อนให้ครบทุกตอนให้เห็นแน่นอนก็จะรู้ ทนไปก็แล้วกัน ทนทนไปเนี่ยดีแล้ว ทนทนไปก็คงแจ๋ว ทนทนทนเอาหน่อยแล้วกัน ทนทนไปก็แล้วกัน ทนทนไปน่ะดีแล้ว ทนทนไปก็คงแจ๋ว ทนทนทนเอาหน่อยแล้วกัน ทนทนไปก็แล้วกัน ทนทนไปน่ะดีแล้ว ทนทนไปก็คงแจ๋ว